สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับผมนั่นหน่อยหัวทิ่ม Fishing เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ จังหวัดระยองนะครับ จุดตกจะเป็นเขาเรียกว่าหมายแหลมวัดเก่า นะครับ ผมอยู่ในป่าครับวันนี้ตกอยู่คนเดียวเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีตัวไหมมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ลงเบ็ดเสร็จก็ 8:20 ละมีเวลาถึง 5 โมงเย็นนะครับ เราก็ต้อง เดินทางกลับ นะครับทางเข้ามาค่อนข้างจะลำบากนิดนึงยากเลยแหละครับ คนไม่เคยเข้ามาไม่ได้หรอก นะครับ ผมเดินเลาะดูกว่าจะหาที่ลงได้นะครับ ผม เข้ามาตกอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ย ก็จอดรถไกลหน่อยขนของมานะครับ ก็มาลุ้นมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่า นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมารับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะครับ ผมเดี๋ยวมาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ วันนี้ พร้อมแล้วไปลุยครับ ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อหัวทิ่มชุด140 บาทเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มี หัวเชื้อ1ถุงผสมเหยื่อกันเลยครับผม จากนั้นก็ตีหัวเชื้อให้มันแตกก่อนนะครับ ผสมเหยื่อ มันเป็นก้อน จากนั้นเติมลำหมักหัวทิ่ม3ถุงนะครับ ถุงที่1ถุงที่2ถุงที่3ผงแต้มหัวทิ่มผมใส่1ซองเลยนะครับวันนี้ หอมๆนะ อย่าลืมนะครับขยะเอากลับบ้านด้วยนะครับผม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ผสมน้ำตกได้เลย นะครับ นี่นะครับแบบนวดนิ่มผมชอบแบบนี้เสร็จแล้วครับ หอมใช้ได้ ลุยกัน ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาตกไม้โหดกันนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ชุดใหญ่เนาะตะกร้อตายนะครับตะขอเบ็ดอิสมะเบอร์12นะครับตะขอเดียว สาย PE ชิ่งหน้า60ปอนด์นะครับ ตะกร้อตายเอ็นหลัก40ปอนด์โหลดนะครับ ส่วนคันก็จะเป็นคันแข็งหน่อยนะครับเวท15-40 คันทัวร์นาเมนต์รุ่น G Series นะครับแล้วก็รอกเรียวบีเบอร์ 6,000 อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็โหดๆหน่อยเพราะว่าไม้โหดนะครับผมถึงจะได้ตัว นะครับไปลุยกันครับ ก็เหยื่อที่ใช้ตกปลานิลกับปลายี่สกของผมมันจะเป็นเหยื่อตัวเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าตกปลานิลก็ใส่ตะขอเล็กนะครับเบอร์ 0.8 ถึงเบอร์ 1 เม็ดโฟมเล็ก ตกปลายี่สกก็ใช้ตะขอใหญ่หน่อย ยิ่งไม้โหดๆแบบนี้แล้วก็เม็ดโฟมใหญ่ที่สำคัญนะครับตกปลายี่สกให้เม็ดโฟมมันลอย นะครับ ง่ายๆเม็ดโฟมใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ลองจุ่มน้ำดูครับ ถ้าเม็ดโฟมลอยแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ละ นะครับ ส่วนเหยื่อจะเป็นแบบนวดนิ่มหรือแบบฝุ่นแบบมันมัดก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยชอบแบบนวดนิ่มนะครับ ปั้นง่ายๆหน่อย นะครับ ส่วนตัวผมจะได้ไม่ปวดมือ นะครับ เหน็บไปตรงท้าย ตะขอเดียวเพราะว่าไม้รก ป่าค่อนข้างจะเยอะ ไม้โหดครับวันนี้อุปกรณ์ชุดใหญ่นะ เสร็จละ แค่นี้เอง นะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ดูเปียกหมดครับเสื้อเนี่ย โอ้โหเหงื่อท่วมตัวเลย นะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันนะครับก็กับข้าว ทางมาหมายเนาะเป็น กะเพราหมู ใส่ ถั่วฝักยาว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมจะได้มีแรงลุยแล้วก็ สู้ต่อ นะครับ มากับดวงครับวันนี้หมายดิบ ไม่มีการอ่อยนะครับ มาก็ตกเลยนะครับ กินข้าวก่อนนะครับผม เอาจนได้ เอาจนได้ มาแล้วครับมาแล้วครับ กำลังเปลี่ยนเหยื่อเลย ยี่สกตัวแรกยี่สกตัวแรก อ๋อ ใส่วัน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับตัวแรกมาแล้ว ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับพอได้ ก็ปลาตัวแรกนะครับกินตอน 11:30 น.นะครับ ก็ธรรมดานะครับกับหมาย เขาเรียกว่า หมายไม่ได้อ่อยนะครับมันสู้หมายอ่อยหรือหมายที่คนตกประจำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ยิ่งเราลงเหยื่อทุกวันเนี่ย ปลามันรู้จุดกินเนี่ยมันก็จะเข้ามาอย่างหมายแบบเนี้ยมันเป็นหมายที่อยู่ในป่า นะครับเรียกว่าปลาป่านั่นเองปลาจรนะครับนานๆมาทีนะครับเพราะว่า เพิ่งมาตกครั้งแรกเนาะแล้วไม่มีคนตกด้วยตรงนี้ ก็ต้องทำใจนิดนึงขยันเปลี่ยนเหยื่อนิดนึงนะครับถ้ามันไม่กินครบชั่วโมงครึ่งผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อครับกินไม่กินก็ช่างมันพอถึงเวลาผมก็ต้องเปลี่ยน นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเหยื่อเลย ปลาที่ไหนจะเข้ามากินนะครับเวลาเราตีไปเหยื่อมันกองกองเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกปลามารวมฝูงหรือปลาที่อยู่บริเวณแถวนั้นเนี่ยจะเข้ามากินเหยื่อ นี่นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่เรา เปลี่ยนเหยื่อบ่อย นะครับก็จะได้เปรียบตรงนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยโอกาสได้ตัวก็จะยากนะครับผมเพราะฉะนั้น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดู นะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับจะมีตัวต่อไปไหม นะครับ สู้ๆ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ มีไซส์มีไซส์ อัดมัน ใหญ่ครับตัวนี้มีไซส์ อัดมัน มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้เข้าป่าแล้ว โอ้ ต้องลงแล้วครับตัวนี้มีไซส์ครับ ติดต่อเลย ถ้าไม่ลงน้ำไม่ออกแน่ครับ ว้าว พันตะข่ายครับ ตะข่ายที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ครับ ว้าว เจอยี่สกป่าอ่างดอกกายแล้วครับนี่ ไซส์ครับ สำเร็จแล้วครับทำจนได้ ออกมาจากป่ากินเหยื่อจนได้ครับ หมายดิบ ตัวที่สองนะครับ บ่ายโมง 7 นาที ทำได้แล้วครับรอลุ้นตัวต่อไปครับ จะมีตัวอีกไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับยี่สกป่า อ่างดอกไก่ ปลามันขึ้นในป่าดีนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรปลาชะโด ปลาสวาย หรือปลายี่สกถ้าปกติยี่สกมันจะดีดน้ำแต่นี่มันไม่ดีดน้ำนะครับมันขึ้นแบบม้วนๆแล้วก็เดาไม่ถูกว่าเป็นปลาอะไร นะครับ หรือเป็นปลาโดปลาชะโดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่เป็นฝูงเลย อยู่ในป่านั่นแหละครับ เกือบโดนครับเมื่อกี้เด้งมาเมื่อกี้โอ้โห อย่างแรงเลยระมัดระวังด้วยนะครับ แรงไม่แรงเมื่อกี้ครับดูครับ บินเลยรอยกระแทกโดนเมื่อกี้ ถ้าโดนหัวคนจะขนาดไหนเนี่ยครับมีแตกครับ เนี่ยดูครับ มีแตกแน่นอน โอ้โห ไอ้แก้ว เอาแล้วครับ เข้าต่อเลย โอ้ เผลอไม่ได้เลย ตึงเปี้ยเลย เดี๋ยว ไปยืมเรือป๋าฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวไปยืมเรือก่อนน่าจะมีโอกาส โอ้ เสียดายครับ กว่าจะกินแต่ละตัว ไปยืมเรือเขามาครับโอ้ยยังเหนื่อย เดี๋ยวลงไปเอาดู อยู่ไหมครับ ไม่ได้ ตัวเมื่อกี้น่าจะมีไซส์นะครับลากออกเลย ของเบอร์12ง้างครับเนี่ย นี่ครับหลุดไปแล้ว โอ้เสียดาย ตั้งตัวไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวลุ้นกันหน่อย จะมีตัวกินอีกไหมหรือจะมีแค่นี้ เดี๋ยวยังมีเวลาอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่หมดเวลาเบ็ดยังอยู่ในน้ำเราก็ยังมีความหวัง สู้ต่อไปครับ แก้มือใหม่ เสียดายเหนื่อยครับพายเรือ ตัวเมื่อกี้กินตอนบ่าย 2:30แป๊บเดียวเองครับเผลอแป๊บเดียวเองเข้าต่อเลย เราตีติดชายป่านะครับมัน control ยาก นี่ปิดเบรกไว้หมดละ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเบรกมันออกแก๊กเดียวแต่เบ็ดจะตกน้ำอยู่แล้วเนี่ยครับตะขอ สภาพ ตัวเมื่อกี้ เสียลูกหมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตะขอใหม่ น่าจะมีไซส์นะครับตัวเมื่อกี้ ดูจากการ สู้เบ็ดเนี่ย ใหญ่อยู่น่าจะเท่ากับตัวที่2แหละคิดว่านะครับปลารุ่นเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันใหม่ตั้งหลักกันใหม่ นะครับ สำหรับยี่สกป่าวันนี้มาล่ายี่สกป่าอ่างดอกกายนะครับ ว่าทำยังไง ให้ปลากินเหยื่อนี่ ยากนะครับต้องใช้ความอดทนความพยายามเนี่ยค่อนข้างจะสูง นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับจะมีตัวต่อไปหรือเปล่า สู้ๆครับก็วันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับผม 5 โมงเย็นแล้วนะครับต้องเก็บของกลับแล้ว นะครับ ก็วันนี้ทำสุดความสามารถแล้วครับผมก็กิน3ได้2เนาะ นะครับผม ก็เดี๋ยวส่งผลงานแล้วก็ กลับกันเลย ก็ฝากเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องขยะนะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านนะครับช่วยกันรักษาความสะอาด นะครับผมขยะที่เราเอามาก็เอากลับด้วยสำหรับท่านที่ ทำดีอยู่แล้วผมก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนท่านที่ยังทำนิสัยเหมือนเดิมไปทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ก็ ไม่โอเคนะครับผม คือเรามาอาศัยธรรมชาติ ที่สาธารณะ เราก็ควรจะช่วยกันรักษาด้วย มันจะได้น่าอยู่เนาะ ครับคนอื่นจะได้ไม่ว่าเราได้ นะครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม หรือพรุ่งนี้อาจจะมาซ้ำ นะครับตรงนี้ ร่วมยอดกันเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวอาจจะมีแก้มือพรุ่งนี้ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ ผลงานวันนี้ครับ2 แต้มครับ ได้แค่นี้ นะครับผม